สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 3 เกิดวันที่ 3 ตุลาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 3 เกิดวันที่ 3 ตุลาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านจะอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 ลงไปแล้วเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นไปตามระเบียบ ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าว มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะจ๊ะ กับการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรณีที่ลงล่วงหน้า 59 ปี ในปีงบประมาณ 2569 รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 นะคะ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 หากท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่วันที่ 1 ก็ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3 ตุลาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ สะดวกช่วงไหนท่านก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ แต่ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม 2569 เพราะว่าท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 3 ตุลาคม 2569 เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2569 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนพฤศจิกายน 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2570 เป็นไปตามระเบียบตามที่ ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้น ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไว้แล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ในปี พ.ศ. ไหน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิม แล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ